ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกับบายสีอีกครั้งนะครับในไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่รู้อย่างงมงาย อี พี สอง นะครับห่างกันไปนานเลยนะครับกับ อี พี แรก วันนี้นะครับบายสีมีบทความในกระทู้พันทิปนะครับซึ่งเป็นบทความที่น่าสนใจเกี่ยวกับน้ำมันนะครับซึ่งมันเหมาะมากนะครับในยุคที่ข้าวยากหมากแพงแบบนี้การจ่ายเงินไปแต่ละบาทมันควรที่จะคุ้มค่ากับเม็ดเงินที่จ่ายไป นะครับกระทู้นี้นะครับได้บอกกล่าวเกี่ยวกับค่าปริมาณของน้ำมันนะครับโดยเขาได้บอกว่าเติมน้ำมันห้าร้อยบาท ได้ไม่เท่ากันในแต่ละปั๊ม หัวจ่ายโกงหรือเปล่าผู้รู้ช่วยตอบทีนะครับถ้าแปลเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆเลยนะครับก็คือว่าเราเติมไปเนี่ยบาทแรกเนี่ยเราได้ลมหรือได้น้ำมันนะครับ ซึ่งเอาจริงๆเราก็ไม่เคยเห็นใครนะครับมาทดสอบความเชื่อนี้นะครับ อันนี้บายสีต้องบอกก่อนนะครับว่าบายสีเนี่ยเชื่อนะครับว่าในแต่ละปั๊มเนี่ยเขาจะมีมาตรฐานเพราะหัวจ่ายหัวปั๊มแต่ละอันนะครับมันไม่ใช่ถูกนะฮะราคาหลาย หลายแสนนะฮะแล้วมันเป็นหลายแสนปลายนะครับไม่ใช่ว่าเป็นกิ๊กก๊อกนะครับและเขาก็จะมีการตรวจสอบจะมีพนักงานมาตรวจสอบค่านั่นค่านี่อยู่เสมอ นะครับ บายสีต้องบอกก่อนนะครับการดราม่าว่าบายสีไม่ได้มาบอกว่าปั๊มไหนเนี่ยน้ำมันดีหรือไม่ดีนะครับเพราะคุณลักษณะของน้ำมันแต่ละปั๊มก็เป็นเอกสิทธิ์ของน้ำมันปั๊มนั้นๆนะครับหรือในแต่ละกลุ่มแนวคิดก็จะมีความคิดหลักของตนเองอยู่แล้วนะครับเช่นบางกลุ่มอาจจะบอกว่าปั๊มเนี่ย เติมแล้วรถสามารถวิ่งได้ไกลขึ้นกว่าอีกปั๊ม หรือ บางกลุ่มก็อาจจะบอกว่าปั๊มนี้เนี่ยเติมแล้วเครื่องจะแรงนะครับบายสีไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้นะครับต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ที่บายสีจะมาทดลองในวันนี้ก็คือเรื่องของปริมาณของน้ำมันที่ได้ในแต่ละปั๊มนะครับในเม็ดเงินที่เราจ่ายไปไม่ใช่ค่าความใกล้ไกลหรือค่าความประหยัดของน้ำมันนั้นๆนะครับเพราะว่าการประหยัดของแต่ละคนเนี่ยมันมีปัจจัยอื่นๆซึ่งเป็นตัวแปรอยู่มากมายนะครับเช่น เปิดแอร์วิ่ง เติมลมอ่อนหรือแข็งนะครับเหยียบมากเหยียบน้อยเท้าหนักเท้าเบาอะไรพวกนี้นะฮะหรือแม้แต่กระทั่งเส้นทางของถนนที่วิ่งก็มีปัจจัยทางนั้น นะครับเมื่อบายสีเลื่อนมาดูนะครับก็มีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับเขาได้บอกถึงการทดสอบง่ายๆนั้นนะครับโดยเขาบอกว่านะครับให้หาถังน้ำมันขนาดยี่สิบห้าลิตรขึ้นไปนะครับที่ต้องเป็นยี่สิบห้าลิตรเพราะว่าความต่างมันจะเห็นได้ชัดเจนขึ้น นะครับ ที่มีขนาดรูปร่างเหมือนกันนะครับหลายถังหลายถังก็คือตามจำนวนปั๊มที่เราต้องการอยากจะทดสอบนะครับ เมื่อเข้าปั๊มที่เราต้องการได้แล้วก็เติมน้ำมันในเวลาที่ใกล้เคียงกัน ที่เขาต้องเป็นเวลาใกล้เคียงกันนะครับเพราะมันมีชุดความเชื่อหนึ่งได้บอกเขาไว้ว่า ถ้าเราเติมน้ำมันในเวลาเที่ยงคืนหรือในเวลาเย็น เย็นในที่นี้คืออากาศเย็นนะครับเราจะได้น้ำมันปริมาณมากกว่าในเวลากลางวันหรือในเวลาที่มีอากาศร้อน ในชุดความคิดนี้นะครับบายสีก็ไม่ค่อยจะ จะจะแน่ใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเท่าที่รู้เนี่ยถังน้ำมันของปั๊มเนี่ยเขาจะเก็บไว้ใต้ดิน ซึ่งก็อย่างที่รู้กันนะครับ ว่าใต้ดินเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยแทบไม่แตกต่างกันเลย นะครับ เมื่อบายสีได้อ่านตรงนี้นะครับบายสีก็เลยแวะร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทเลยนะฮะ ในข้อแนะนำของเพื่อนสมาชิกนะครับเขาบอกว่าให้หาถังน้ำมันขนาด ยี่สิบห้า ลิตร แต่ว่าบายสีไม่สามารถหาถังน้ำมันซึ่งใหญ่ขนาดนั้นได้ หรือถ้าจะใส่ถังน้ำบายสีก็มองว่าถังน้ำเนี่ยมันเป็นถังพลาสติก ซึ่งมันเอาไว้ใส่น้ำนะครับ ไม่ได้ใส่เคมีภัณฑ์ ถ้าเกิดเราใส่น้ำมันไปนะครับ มันอาจจะขยายหรือหดตัว อาจจะทำให้การวัดนะครับ ไม่เที่ยง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับ การวัดที่ได้มาตรฐานนะครับ อุปกรณ์การตวงต่างๆนะครับ ควรจะเป็นแก้วหรืออุปกรณ์ที่ไม่มีปฏิกิริยาต่อวัตถุที่จะทดสอบนะครับ แต่บายสีหาไม่ได้นะครับ ร้านทุกอย่าง ยี่สิบ มันไม่มีหรอกฮะ และไอ้ครั้งจะสั่งมันก็กินเวลานาน และเนื่องจากการระบาดของโควิดนะครับ การขนส่งต่างๆ ก็ดูจะมีปัญหามากขึ้นนะครับบายสีก็เลยอยากจะทดสอบง่ายๆนะครับสำหรับคนที่มีอุปกรณ์มากกว่าหรือมาตรฐานกว่าบายสีสามารถนำไปต่อยอดได้นะครับ ต้องขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าบายสีไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ และบายสีไม่ได้ต้องการจะบอกว่าปั๊มไหนดีหรือไม่ดีนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับกันดราม่าไว้ก่อนเลย เมื่อมันไม่มีภาชนะที่เป็นแก้วนะครับบายสีก็เลยได้กระปุกพลาสติกนะครับขนาดสองลิตรมา มีหน่วยวัดมาให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับบายสีอยากจะหาขวดแก้วที่มีขนาดหนึ่งลิตรนะครับ แต่มันหายากมาก ถึงหาได้เช่นขวดเหล้าขวดอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ มันก็ไม่ถึงหนึ่งลิตร อีกทั้งปากมันแคบนะครับ ทางปั๊มเนี่ยเขาจะไม่เติมให้ เพราะมันอาจจะพ่นใส่หน้าคนเติมได้นะครับ เมื่อได้ภาชนะที่ต้องการแล้วนะครับ บายสีก็ไปเติมน้ำมันที่ปั๊มที่เป็นที่รู้จักในไทยนะครับ เอาที่แบบขึ้นชื่อเลยในไทยเนี่ย มันมีอยู่ไม่กี่ปั๊มหรอกครับ ประมาณ หกเจ็ด ปั๊ม แล้วได้มาตรฐานสำหรับทุกๆคนด้วยนะครับ ในที่นี้นะครับ บายสีจะไม่ขอเอารูปมาประกอบนะครับ จริงๆ บายสีก็ถ่ายรูปไว้แหละนะฮะ แต่ว่าเมื่อเอารูปมาดูแล้วเนี่ย ปั๊มแต่ละปั๊ม หัวจ่ายแต่ละหัว หรือแม้แต่กระทั่งตัวเลขดิจิตอลที่ขึ้นเนี่ย มันก็เป็นเอกสิทธิ์หรือเอกลักษณ์เฉพาะของปั๊มนั้นๆนะครับ คนที่เติมน้ำมันเป็นประจำเห็นก็จะรู้ได้นะครับ บายสีไม่อยากให้เกิดดราม่า ว่าปั๊มนั้นเอง ปั๊มนี้เองนะครับ เพราะทุกปั๊มมีมาตรฐานแล้วก็ดีเหมือนๆกัน นะครับ ในเวลาที่เติมนะครับ บายสีเติมเป็นเวลากลางวันนะครับ ราวๆเที่ยงนะครับ เมื่อเติมจนครบแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ที่ผ่านมานะครับ บายสีแทบไม่รู้เลยนะครับ ว่าน้ำมันแต่ละปั๊มเนี่ยจะมีสีที่แตกต่างกันมากมายขนาดนี้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้บายสีก็เติมอย่างเดียวไม่เคยก้มไปดูในถังเลยนะครับ ว่ามันจะแตกต่างหรืออะไรกันอย่างชัดเจนขนาดนี้นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ในภาชนะที่หนึ่งนะครับ อันนี้ได้เกือบหนึ่งลิตรนะครับ บายสีต้องขอย้ำอีกครั้งนะครับ ว่าภาชนะสำหรับการวัดตวงที่ดี ควรจะเป็นแก้วนะครับ ในภาชนะที่สองก็เหมือนกันนะครับ ได้เกือบเกือบลิตรไม่ถึงลิตรดีนะครับ ในภาชนะที่สามก็เหมือนกันฮะ ได้เกือบเกือบลิตรเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ ไม่ถึงลิตรเลย นะครับ แต่ในภาชนะที่สี่นะครับ ภาชนะนี้นะครับถึงลิตรนะครับ ถ้าดูจากที่ขีดนะครับ ภาชนะนี้นะครับถึงลิตร ภาชนะที่ห้านะครับก็ไม่ถึงลิตร ถ้าดูด้วยสายตาแบบนี้นะครับก็จะเห็นได้เหมือนกันนะครับว่าภาชนะที่สี่เนี่ย อาจจะมีปริมาตรซึ่งมากกว่าภาชนะอื่นเล็กน้อย นะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าอุปกรณ์ที่บายสีใช้วัดตวงเนี่ยมันเป็นพลาสติก ดังนั้นเมื่อโดนน้ำมันนะครับมันก็อาจจะหดตัวขยายตัวได้ไม่เท่ากัน นะครับเมื่อเป็นแบบนี้บายสีก็เลยคิดว่าอ่ะถ้าเป็นแบบนี้ลองเอามาชั่งดูซิ อย่างน้อยที่สุดไม่ว่าเกรดน้ำมันแต่ละเกรดเขาจะเติมอะไรลงไป แต่น้ำมันมันก็น่าจะมีค่าน้ำหนักเฉพาะของมันอยู่ โอเคครับเมื่อมองด้วยสายตาลำบากบายสีก็เลยเอามาชั่งนะครับด้วยเครื่องชั่งหมูกระทะเลยนะฮะเป็นดิจิตอลเลย ภาชนะที่หนึ่งนะครับได้ ศูนย์จุดแปดเจ็ด กิโล นะครับภาชนะที่สองได้ ศูนย์จุดแปดเจ็ด กิโล นะครับภาชนะที่สามได้ ศูนย์จุดแปดเจ็ดห้า กิโล นะครับภาชนะที่สี่ได้ ศูนย์จุดแปดเก้าศูนย์ กิโล ภาชนะที่ห้านะครับได้ ศูนย์จุดแปดเจ็ดศูนย์ กิโล จากน้ำหนักที่ได้นะครับเราจะพบว่าภาชนะที่สี่เนี่ยมีน้ำหนักมากที่สุดนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่าในแต่ละปั๊มเขาก็จะมีสูตรของเขานะครับในการเติม อะไรต่างๆเข้าไปในน้ำมันของเขา นะครับ รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นพลาสติกซึ่งมันอาจจะไม่ได้มาตรฐานนะครับและมีปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยนะฮะ จากการทดลองความเชื่อนี้นะครับก็จะเห็นว่า น้ำมันนะครับแต่ละปั๊มเนี่ยได้เกือบจะเท่ากันทั้งหมดนะครับแต่ก็ยังมีข้อสงสัยอีกอย่างว่าถ้าหากว่าถ้วยตวงของบายสีเนี่ย มันได้มาตรฐานจริงๆแสดงว่าน้ำมันเนี่ยแต่ละปั๊มอาจจะได้ไม่ถึงลิตรนะครับหรือ หรือสำหรับใครที่มีความรู้นะครับว่าน้ำหนักของน้ำมันหนึ่งลิตรเนี่ยมันจะมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับก็ช่วยมาคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับหรือมาแนะนำ เพื่อเพิ่มความรู้เพื่อเพิ่มความเข้าใจให้แก่คนที่ไม่รู้แบบบายสีหรือเพื่อนๆอีกหลายคน นะครับ ในยุคที่ข้าวยากหมากแพงแบบนี้นะครับเงินที่จ่ายไปก็ควรที่จะคุ้มค่ากับสิ่งที่เราได้รับมานะครับ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่รู้อย่างงมงาย อี พี ที่สอง คงเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ อี พี หน้านะครับใครที่เป็นทาสหมาทาสแมวนะครับ ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับและสำหรับใครนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูช่อง Dark Corner เป็นครั้งแรกนะครับ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดกระดิ่งกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บายสีด้วย แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่รู้อย่างงมงายนะครับ